นี่คือ EV รีวิว วันนี้ขอเบิกตัวไอเทมพิเศษ เครื่องทดสอบความต้านทานแบตเตอรี่ หรือเจ้าเครื่องวัด IR เดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันนะคะ เป็นยี่ห้อ YAOREA YR1035+ นะ กล่องสีเหลืองๆแบบนี้ เปิดออกมานะคะ ก็จะเห็นเจ้าเครื่องตัวนี้อยู่ในถุงพลาสติกแบบนี้เลย ห่อมาอย่างดี เครื่องตัวนี้นะคะ ใช้วัสดุแบบ ABS ซึ่งสามารถทนความร้อนได้สูง แล้วก็มีคู่มือมาให้แบบนี้ เพื่ออาจจะอ่านยากนิดนึงนะ เพราะว่าเป็นภาษาจีนหมดเลย อันนี้เป็นชุดแบบปากกานะ ก็จะมีปากกาขั้วบวกขั้วลบมาให้ สำหรับหัวปากกาก็จะเป็นทองเหลืองนะ ซึ่งมีความแม่นยำสูงมากในการวัด ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะทำมาจากวัสดุ ABS สีดำ มาพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียม 2,000 มิลลิแอมป์ซึ่งเจ้าเครื่องตัวนี้นะคะ ก็ยังมีอุปกรณ์เสริมสำหรับแบตเตอรี่รุ่นอื่นๆ อย่างเจ้าตัวนี้เลย เป็นอุปกรณ์เสริมที่ใช้วัดแบตก้อนนะคะ เรามาแกะดูกันว่าใช้กับแบตก้อนยังไง เจ้าตัวนี้ก็เป็นวัสดุ ABS เหมือนกันนะคะ สีเทา สายไฟก็จะเป็นสีแดงขั้วบวก สีดำขั้วลบ สามารถปรับได้ เจ้าตัวนี้เหมาะมากเลยสำหรับแบตเตอรี่ก้อนเล็กๆนะ ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ ยังมีอีกตัวหนึ่งนี่เลย อุปกรณ์เสริมสำหรับวัดแบตเตอรี่แบบแผ่นนะ ก็มีที่หนีบทั้งสองด้านแบบนี้เลย ก็สะดวกสบายมาก ตัวนี้นะคะ ช่องเสียบของเขาก็จะเป็นกลมๆแบบนี้เลย เราต้องหาล็อกของเขาให้เจอนะ แล้วก็กดลงไป ก็จะพร้อมใช้งานแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนไปใช้ปากกาหรือใช้ที่หนีบก็ได้ ให้เหมาะสมกับแบตเตอรี่ของเรานะ ก่อนที่เราจะนำไปใช้งานนะคะ เรามาตั้งค่าภาษากันก่อน ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็กดปุ่ม power เพื่อเปิดเครื่อง พอเปิดเครื่องเรียบร้อยนะคะ สถานะเครื่องพร้อมใช้งาน ให้เรากดปุ่ม power อีกหนึ่งครั้งนะคะ กดปุ่มแรงเลือกฟังก์ชันที่ 9 โดยกดปุ่ม power 1 ครั้ง เพื่อนๆนะคะ ไปคำที่ CNS เปลี่ยนเป็นคำว่า EN โดยการกดปุ่มแรงจากนั้นให้กดบันทึกที่ปุ่ม hold ฟังก์ชันของเราก็จะเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะคะ ทีนี้ก็สามารถนำไปใช้งานได้ตามปกติแล้ว ใช้งานก็ไม่ยาก แค่คุณเสียบตัวรับสัญญาณกับตัวเครื่อง ทำการเปิดเครื่องโดยการกดปุ่ม power 1 ครั้ง เครื่องจะขึ้นมาพร้อมสถานะการใช้งานแบบนี้ จากนั้นก็นำแบตเตอรี่มาวัดได้เลย ซึ่งตัววัดอันนี้ก็สามารถที่จะปรับระดับได้ตามความยาวของแบตเตอรี่ของคุณ แนะนำเพื่อนๆนะคะเสียบให้ตรงขั้วบวกขั้วลบนะ ค่าบนนะคะเป็นค่ามิลลิโอห์มส่วนค่าล่างคือค่าโวลต์ เจ้าเครื่องตัวนี้นะคะ ใช้ทดสอบความต้านทานภายในแบตเตอรี่ ซึ่งมีหน่วยเป็นมิลลิโอห์มทำให้แบตเตอรี่ทุกก้อนประสิทธิภาพที่เท่าเทียมกันนั่นเองเดี๋ยวเราจะทำการวัดไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆจะเห็นนะคะว่าแบตเตอรี่ก้อนนี้มีค่ามิลลิโอห์มแตกต่างจาก 3 ก้อนที่ผ่านมานะ เราก็จะจับแยกไว้นะ เมื่อเราใช้งานเสร็จแล้วนะคะทำการปิดเครื่องโดยกดปุ่ม power 1 ครั้ง และกดปุ่ม hold อีก 1 ครั้ง เป็นยังไงบ้างคะกับไอเทมวันนี้ เหมาะมากๆนะคะ กับช่างไฟฟ้าที่ต้องการคัดกรองแบตเตอรี่ให้มีประสิทธิภาพ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ